สวัสดีครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับผมได้รวบรวมร้านอาหารญี่ปุ่นที่ได้ไปกินมาตอนที่ไปเที่ยวฟุกุโอกะเลยอยากจะมาแชร์ต่อ เลือกร้านที่ราคาไม่แรง มีหลายร้านหลายแบบมาให้เลือกครับ พร้อมเมนูคำแนะนำในการไปกิน ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกด save กดแชร์ไว้เลยนะครับ หากมีโอกาสไปเที่ยวฟุกุโอกะหรือตัวเมืองรอบๆ อยากให้ลองไปชิมสักครั้ง มีที่ไหนบ้างตามเข้ามาดูเลยครับ ร้านแรกที่จะพาไปครับคือร้าน Izakaya Sea Food ฮากาตะร้านนี้มีคนรีวิวไว้เยอะเหมือนกัน ขอตามเข้ามาบ้าง ร้านอยู่แถวละแวกสถานีฮากาตะ เดินตาม map มาหาไม่ยากครับ จุดเด่นของทางร้านนี้คือราคาไม่แพง สายปลาดิบต้องมาลอง เมนูแนะนำของทางร้านที่ต้องสั่งคือเซตซาซิมิปลาดิบรวมมี 6 ชนิด รวม 24 ชิ้น ราคาเริ่มต้น 550 เยน คิดเป็นเงินไทยไม่ถึง 150 บาท ราคานี้ได้ทูน่าเนื้อแดงส่วนอาคามิมาด้วยครับ ถ้าเป็นทูน่าในส่วนของชูโทโร่กับโอโทโร่ราคาก็จะแพงขึ้นไปอีกครับ และอีกเมนูคือข้าวหน้ารวมมิตรทะเล ราคา 1,980 เยน ประมาณ 500 บาท เสิร์ฟมาในเข่ง 2 ชั้น มีซาซิมิ กุ้งเทมปุระ 2 ตัว กุ้งโบตัน ไข่ปลา ไข่หอยเม่น และอีกเข่งครับเป็นมากิซูชิ 8 ชิ้นโตๆ แค่ชุดนี้ชุดเดียวครับ รับรองว่าอิ่มจุกแน่นอน แต่ก็แอบใส่ข้าวมาให้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ผมว่าร้านนี้ข้าวที่เขาปรุงมาให้อ่ะรสชาติจะออกเปรี้ยวนิดๆ ผมว่าอร่อยดี แต่วันที่ผมไปกินก็รู้สึกว่าข้าวแอบแฉะไปหน่อยครับ ที่ร้านมีกฎอยู่ว่าต้องสั่งเครื่องดื่มอย่างน้อยคนละ1อย่าง ยกเว้นน้ำดื่มนะครับ ทางร้านมีคิดค่าเครื่องเคียงถ้วยเล็กบวกเพิ่มเข้าไปด้วย เมนูของทางร้านมีภาษาไทยให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีพนักงานคนไทยด้วย ไม่ต้องกลัวว่าจะสื่อสารลำบากเลย แต่ที่จะแนะนำก็คือถ้าไปช่วงเย็นเนี่ยต้องรอคิวนะครับ แนะนำว่าให้มาจองคิวไว้ล่วงหน้า
Okay.
ร้านต่อมาคือร้านชาบูบุฟเฟ่ครับ ร้านนี้ผมก็ตามมาจากที่เขารีวิวเหมือนกัน ร้านชื่อชาบูชาบูซุกิยากิ Tajimaya อยู่ที่ชั้น 10 ห้างคิเตะในสถานีฮากาตะ ภายในร้านนะครับตกแต่งเป็นสไตล์ loft เป็นลักษณะปูนเปลือย ที่นั่งมีทั้งแบบเป็นโต๊ะเก้าอี้ และก็เป็นที่นั่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นที่สามารถห้อยหรือหย่อนขาลงไปได้ครับ ชาบูที่นี่มีให้เลือกทั้งหมูเนื้อสำหรับหมูแล้วก็เนื้อนะครับ ต้องสั่งกับพนักงาน พนักงานจะเสิร์ฟมาให้บนถาดไม้ เรียงมาแบบเป็นชั้นๆสวยงามดูอลังการมากครับ ส่วนผักน้ำจิ้มแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆ เราสามารถเดินมาตักได้เอง บุฟเฟ่ที่นี่นั่งทานได้ 90 นาทีนะครับ ในส่วนของตัวน้ำซุปมีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบ น้ำใส ซุกิยากิ ซุปยูสุ แล้วก็ซุปเสฉวน ส่วนของกินเล่นก็มีทั้งไก่ทอดซอสต่างๆครับ เฟรนช์ฟรายนักเก็ต ไก่ทอดก็ทำออกมาแบบใหม่ๆร้อนๆ เสิร์ฟจานต่อจานเลย ปิดท้ายด้วยไอศครีมของ Häagen-Dazs ตักได้ไม่อั้นมีหลายรส แนะนำรสยูสุหอมอร่อย หรือจะเป็นชาเขียวก็เข้มข้นกำลังดีครับ บุฟเฟ่มีให้เลือก 3 rate ราคาตามภาพที่ให้มาเลยครับ ผมเลือกแบบ premium course ตกอยู่ประมาณคนละ 1,000 บาท ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงปิด 5 ทุ่ม ผมแนะนำว่าถ้าจะมากินจองคิวไว้ล่วงหน้าก็จะดีครับ ผมไปตอน 6 โมงครึ่งได้คิวเกือบ 2 ทุ่ม แต่ก็บอกเลยนะครับว่าคุ้มกับที่รอ เปลี่ยนมากินหมูทอดทงคัตสึกันหน่อยครับ เป็นอีกหนึ่งร้านที่ต้องปักหมุดเอาไว้เลย ถ้ามาเที่ยวปราสาทคุมาโมโตะอย่าลืมแวะร้านนี้นะครับ Katsuretsu Tei เดี๋ยวผมแนบ location เอาไว้ให้ ร้านนี้เปิดมานาน ชื่อเสียงโด่งดังการันตีด้วยรางวัลมิชลิน แน่นอนครับว่าคิวยาวตั้งแต่ก่อนร้านเปิด ร้านเปิด 11 โมงปิด 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ผมมาถึงร้านประมาณเกือบเที่ยง กดปุ่มจองคิว ผมได้คิวที่ 64 ก่อนหน้ามีคิวที่ 55 รอไม่นานครับ ประมาณ 20 นาที พนักงานก็เรียกได้ที่นั่งชั้น 2 แนะนำช่วงเวลามากินช่วงเที่ยงถึง 4 โมงเย็นจะมี set lunch ราคาพิเศษตามธรรมเนียมของญี่ปุ่น เมนูของทางร้านนะครับ ผมถ่ายรูปแล้วก็แนบมาไว้ให้ด้วย มีให้เลือกตามภาพนี้เลย ในส่วนของน้ำจิ้มแล้วก็เครื่องเคียงที่กินกับทงคัตสึเนี่ยมีหลากหลายนะครับบนโต๊ะที่จะแนะนำน้ำจิ้มเนี่ยมี 2 แบบ คือแบบตะวันตกรสชาติจะเปรี้ยว เค็ม น้ำค่อนข้างข้นกว่า เหมือนร้านส่วนใหญ่ที่เรากินแถวบ้านเราประมาณนั้นนะครับ ส่วนน้ำจิ้มแบบญี่ปุ่นเนี่ยน้ำจิ้มรสชาติจะเปรี้ยวแล้วก็ใสกว่า เค็มน้อยกว่า น้ำจิ้มกินกับงานะครับ เขาจะเอาสากไม้กับถ้วยมาให้เราบดงา บดตามที่เราชอบเลย ให้ได้กลิ่นหอมของงา แล้วก็ค่อยตักน้ำจิ้มเติมใส่ลงไป รสชาติของน้ำจิ้มเนี่ยผมว่าอร่อยเข้มข้นดีมาก แล้วก็กลิ่นหอมของงาก็เข้ากันมากด้วยครับ ชอบน้ำจิ้มรสไหนก็ตักใส่เลย หรือจะผสมก็ได้นะครับ นอกจากหมูทอดที่หนาและนุ่มแล้ว ผมว่าน้ำจิ้มเนี่ยแหละครับ ถือว่าเป็นสูตรเด็ดของทางร้าน กินตัดเลี่ยนกับหมูทอดได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้นะครับยังมีเครื่องเคียงเป็นผักดองเอาไว้กินแก้เลี่ยน เป็นแบบ refill เติมได้ไม่อั้น และยังมีชาร้อนเอาไว้ให้บริการด้วยนะครับ จุดเด่นของทางร้านนี้ที่เขาว่ากันนะครับ ก็คือร้านนี้ใช้วัตถุดิบที่ดี หมูคุโรบุตะเกรดพรีเมียม เนื้อดีไม่เหนียว แป้งบางกรอบไม่อมน้ำมัน วันนั้นที่ผมไปนะครับ ได้สั่งเป็นเซต 1,380 เยน แล้วก็ 1,450 เยน ก็จะเป็นประมาณเนื้อสันนอกครับ วันนั้นที่ไปกินรู้สึกอิ่มมากครับ แล้วอยากจะบอกว่าผมชอบร้านนี้มาก ที่นั่งก็เป็นสัดเป็นส่วนดี มีความเป็นส่วนตัวมากครับ ร้านต่อมาครับ เป็นร้านซูชิสไตล์ฟิวชั่น ร้านดังในเมืองเบปปุ ถ้าใครมาเที่ยวบ่อน้ำร้อนยังไม่มีร้านจะลองมากินร้านนี้ก็ได้นะครับ ชื่อซูชิซุยเต็น ร้านนี้อยู่ห่างออกมาจากสถานีเบปปุหน่อย ถ้าแนะนำก็ให้นั่งรถบัสมาก็สะดวกดีครับ เราวางแผนจะมากินช่วงเย็นครับ มาถึงร้าน 5 โมงครึ่งได้ลงชื่อรอคิว คิวยาวมาก ได้กินเกือบประมาณ 1 ทุ่ม ยืนรอจนเมื่อยขา ถ้าจะมากินร้านนี้แนะนำว่าต้องเผื่อใจรอไว้เลยครับ ที่นั่งของร้านครับ จะเป็นบาร์มีลานสายพาน แต่ก็มีโซนด้านในเป็นห้องด้วยนะครับ พอได้คิวครับ พนักงานก็จะเรียกเราไปนั่งที่โต๊ะ ตอนสั่งอาหารเนี่ยเราสามารถขอเมนูที่เป็นรูปภาพได้จากพนักงานได้เลยครับ ที่ผมสั่งไปวันนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซูชิที่เสิร์ฟมาเป็นจานต่อจาน ซูชิร้านนี้ครับ ปลากุ้งวัตถุดิบที่เสิร์ฟมาสดมาก ซูชิทุกคำอร่อย ที่สั่งไปก็จะเป็นพวกซูชิหอยโอตาเตะ ซูชิปลาแซลมอน ชิ้นยาวๆ มีข้าวห่อสาหร่าย ซูชิกุ้ง แล้วก็มีเมนูให้เลือกอีกหลายอย่างนะครับ ราคาตกต่อจานประมาณ 200-600 เยน ร้านเปิดให้บริการทุกวันครับ เวลาเปิดปิดเนี่ยจะมี 2 รอบ คือช่วง 11 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะปิดบ่าย 3 นะครับ แล้วก็เปิดอีกรอบหนึ่งก็คือ 5 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มครึ่ง แนะนำนะครับว่าให้ไปเร็วหน่อยหรือจองไว้ล่วงหน้า ที่ไปกินวันนั้นสั่งไปไม่เยอะมากครับ ไปกิน 2 คน หมดไป 2,860 เยน สั่งไปประมาณ 6 อย่าง กำลังดี พอได้ครับ ไม่ถึงกับอิ่ม แต่ถ้าจะกินเอาคุ้ม ร้านนี้ยังไม่ใช่นะครับ ถ้าสายบุฟเฟ่กินจุ ร้านนี้ผมไม่แนะนำ อีกร้านหลายคนน่าจะรู้จักกันดี คือร้าน ichiran ramen หรือราเมงข้อสอบ มีหลายสาขา แต่ที่ฟุกุโอกะถือว่าเป็นต้นตำรับต้นกำเนิดอยู่ที่นี่เลยครับ ผมเลือกกินที่สาขาซันพลาซ่าชั้น 2B เพราะอยู่ใกล้สถานีฮากาตะ วันนั้นไปกินดึกครับ เกือบ 3 ทุ่มแล้วครับ ร้านปิด 4 ทุ่ม แต่ก็ยังมีคิวยืนรออยู่นะครับ ประมาณ 5-6 คิว รอไม่นานมากครับ ประมาณ 15 นาทีสำหรับวิธีการสั่งก็คือต้องกดสั่งออเดอร์จากเครื่อง machine เราเลือกเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ สามารถชำระเงินได้ทั้งแบบเงินสด แล้วก็ใช้บัตรเครดิต เราจะได้ใบเสร็จเมนูมา ตัวนี้ห้ามทิ้งนะครับ ต้องเอาไปยื่นให้กับพนักงาน จากนั้นเราก็จะได้ใบกระดาษมา เสมือนเราทำข้อสอบให้เลือกรสชาติความเข้มของน้ำซุป เลือกเส้น เลือกต้นหอมหรือกระเทียม ท็อปปิ้ง หมูชาชู เลือกระดับความเผ็ด แล้วก็เอาไปยื่นให้กับพนักงานที่โต๊ะอีกทีครับ ส่วนตัวผมที่มากินร้านนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ชอบน้ำซุป รสชาติกลมกล่อมกำลังดี ตัวเส้นใช้ได้ ดูเหมือนจะไม่ค่อยเยอะ แต่พอซดน้ำไปหมดถ้วยก็อิ่มเหมือนกันครับ บริเวณโซนที่นั่งแบ่งแยกเป็นช่องใครช่องมัน ไม่ต้องคุยกับใคร เป็นส่วนตัว กินเสร็จแล้วก็กลับ ถ้ามาถึงฟุกุโอกะต้องลองดูสักครั้งนะครับ ราเมงอิจิรัน หรือราเมงข้อสอบ นอกจากร้านราเมงข้อสอบที่ถือว่าเป็นต้นตำรับแล้ว ก็มีอีกหนึ่งร้านครับ ที่คะแนนรีวิวและคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากก็คือ ชินชินราเมง มีหลายสาขาที่ฟุกุโอกะครับ แต่ที่ผมไปกินร้านตั้งอยู่ที่สถานีฮากาตะชั้น 2 เดินทางได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากเลยครับ พูดถึงน้ำซุปของร้านนี้นะครับ เป็นกระดูกหมูรสชาติหอมกลมกล่อมใช้ได้ ไม่เค็มไม่มันจนเกินไป ที่ผมสั่งเป็นฮากาตะราเมงรสดั้งเดิม ชามนี้ราคา 820 เยน หรือตกถ้วยละ 200 บาท เส้นราเมงของที่นี่เป็นเส้นราเมงธรรมดาตามมาตรฐานทั่วไปครับ นอกจากราเมงแล้วก็ยังมีเกี๊ยวซ่าข้าวผัดนะครับที่นิยมสั่งกัน ราคาอาจจะถูกกว่าอิจิรันราเมงเล็กน้อยครับ รวมถึงคิวก็น้อยกว่า แต่ก็มีคิวเรื่อยๆนะครับ ถ้ามาช่วงเย็นคิวจะยาวหน่อย ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงนะครับ ร้านเนี่ยเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 5 ทุ่มครับ ใครมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมกลับมาตอบ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ